ขี่จักรยานล้มยังไม่เข็ดครับ ยังไม่เข็ดขี่ต่อ ล้มแล้วยังไม่เข็ดครับยังปั่นต่อได้อีก โมเดลแสนทนขี่จักรยานยามเย็นครับผม ตะกี้ล้มแล้วหนึ่งรอบยังไม่เข็ดครับเอาใหม่เอาใหม่ ล้มแล้วหนึ่งรอบยังไม่เข็ดครับเอาใหม่ รองเท้าหลุดแล้ว <laughs> หลุดแล้วหลุดแล้ว นะครับ ตะกี้เข้ากำแพงตรงนี้ครับเมื่อกี้ ข้างเข้ากำแพงตรงนี้รอบนึงแล้วครับ พอหายเจ็บลืมนะครับเอาใหม่อีกแล้วครับ นั่นๆๆเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอย่าเข้าป่าทำไมล่ะมันมีแมงอยู่ เดี๋ยวไม่เห็นแมงเลย อย่าเข้าไปในป่า สองสิงครับสองสิง ก็ครับมีคนโตอยู่ด้วยนะครับผม มีคนโตด้วยมาแล้วมาแล้วครับ โมเดลโฉมใหม่ครับโมเดลโฉมใหม่ โฉมใหม่บ้านใหม่ครับ โมเดลโฉมใหม่บ้านใหม่ครับตอนนี้ นี่ครับค่าไฟเสียครับ ค่าไฟแพง มีครับมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะครับ YouTube มาแล้วแข่งกันมาสองท่านครับระวังเฉียวกันนะครับ เดี๋ยวเฉียวกันแล้วก็ล้มอีกร้องไห้อีก พอเลี้ยวดีๆเลี้ยวทางเดียวกันค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆ ลองด้วยหลบพี่เลยนะ มาแล้วระวังนะมองทางมองทางนะน่ะน่ะน่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เบาๆโมเดลขี่เบาๆเดี๋ยวชน โมเดลจะขี่ไวดิ เดี๋ยวขี่ไวเดี๋ยวชนกันอีกเดี๋ยวล้มอีกเดี๋ยว ยังไม่เข็ด อ้าว มาแล้วครับมาแล้วน้องก้าว น้องโมเดล โมเดลโฉมใหม่ครับตอนนี้ โมเดลโฉมใหม่ ปั่นจักรยานแข่งครับผม ล้มมารอบนึงแล้วครับล้มเข้าข้างกำแพงนี่ครับเนี่ย ยังไม่เข็ดครับผมร้องไห้ไปพักหนึ่งแล้ว มาแล้วครับแข่งกันมาแล้วครับ ขี่เบาๆนะครับจะไปขี่ติดตูดกันเดี๋ยวเบรกไม่ทัน มองทางด้วยมองรถด้วย มาแล้วครับแข่งระวังชนหมานะครับ ระวังหมาด้วยระวังหมาด้วย ระวังหมาด้วยข้างหน้ามีรถไหมดูด้วยนะ ถ้าจะลงไปทำไมข้างทางล่ะ รถมาแล้วเห็นไหมรถเห็นไหมเห็นรถไหม รถเข้ามารถเข้ามา มาแล้วมาแล้ว น้องโมเดลโมเดลโฉมใหม่ ขอบคุณครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ขอบพระคุณนะครับผมขอบคุณทุกท่านครับผม ยังไงกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมน้องโมเดลโฉมใหม่ น้องโมเดลโฉมใหม่บ้านหลังใหม่ครับ